สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมาแนะนำอีกนะครับ นี่ รู้จักกันไหมครับ นี่เป็นพระผงพระเครื่องนะครับ ของวัดปราสาทนะครับ วัดปราสาทบุญวาทย์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หลวงปู่สอนวัดเสิงสางนะครับ นี่ สวยจัด ผมเพิ่งเคยได้นะครับ องค์ที่สวยแชมป์ๆแบบนี้นะครับ เพิ่งได้องค์แรกนะครับ ผ่านมือมาเป็นร้อยองค์ครับ เพิ่งได้องค์สวยองค์แรกนะครับ องค์นี้สวยจัดๆนะครับ นี่ แบบนี้ท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ จดจำพิมพ์นะครับ จดจำพิมพ์นะครับ มีของลอกเลียนแบบนะครับ ดูความคมดูความลึกนะครับ ขององค์พระนะครับ นี่ครับ เนื้อหานะครับ นี่ ซอกแขนดูลึกๆนะครับ เอวนะครับ คมๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะโรยผงแร่นะครับ ทุกองค์นะครับ โรยผงแร่นะครับ พระเขากดพิมพ์นะครับ กดพิมพ์แล้วก็ใช้อุปกรณ์งัดนะครับ แทงครับ แทงเข้าไปนะครับ แทงเข้าไปในองค์พระนะครับ แล้วงัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ จะเป็นร่องรอยการงัดนะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดมีผมยินดีรับเช่านะครับ หลวงปู่สอนวัดเสิงสางนะครับ ออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปี 2506 นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ระดับประเทศนะครับ โอเคครับ